ทีนี้เมื่อพระเจ้าไถ่เราเพื่อมีเสรีภาพและเสรีภาพเพื่ออะไร ประเด็นคำถามคือเสรีภาพเพื่ออะไรพระเจ้าอิสราเอลมีเสรีภาพเพื่ออะไร ก็เพื่อมุ่งหน้าสู่แผนการของพระเจ้า พระเจ้ามีแผนการของพระองค์สำหรับคนอิสราเอลแผนการของพระเจ้าที่อิสราเอลไม่ใช่อียิปต์ แต่แผนการของพระเจ้าสำหรับคนอิสราเอลคือดินแดนแห่งพระสัญญา เช่นเดียวกันเมื่อพระเจ้าตายไถ่บาป เพื่อเรา พระเจ้าก็มีแผนการเพื่อเราไม่ใช่เพื่อรับเสรีภาพแล้วอะไรต่อ แสดงว่ามันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนต่อไปเพื่อให้ชีวิตเราแต่ละคนมุ่งหน้าสู่แผนการของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อทำตามใจตัวเอง เสรีภาพที่แท้จริงไม่ใช่เพื่อทำตามใจตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตามใจตัวเองและสิ่งที่เราทำตามใจตัวเองนั้นมัน ไม่สอดคล้องกับหัวใจของพระเจ้าเราไม่ได้มีเสรีภาพ